เอ๊ะ ทุกคนวันนี้หนุ่มๆเป็นตัวแทนของบ้านดูมันดิเนาะ
ใช่ครับ
Birthday อยากให้แต่ละคนเนี่ยอวยพร Nine Entertain 22 ปีหน่อยลูกเริ่มที่ใครก่อน
ครับ
โทมัสก่อนเลยก็ได้ครับ
โทมัสก่อน
ครับก็ Happy Birthday นะครับ Nine Entertain ก็ This is your second 22nd anniversary นะครับ ก็ขอให้ทุกคน ที่อยู่ใน Nine Entertain นะครับ ก็ขอให้ happy happy มาก ๆ เลยครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้อยู่กับเราไปนานๆครับผม เพราะว่า Nine Entertain นั้นเป็นสื่อที่ผมชอบมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นสื่อที่ ผลิตคอนเทนต์คุณภาพครับผมก็อยู่กันไปนานๆนะครับผม
น้องก้องจ้ะ
ครับก็อวยพรวันเกิด 22 ปี Nine Entertain นะครับ ขอให้พี่ๆทีมงานทุกคนแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้สื่อที่ดีอย่างนี้อยู่คู่กับวงการบันเทิงของเราไปนานๆนะครับ ก็พวกเราก็ ยินดีที่แบบได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะ
ครับก็ขอ
น้องน้ำปิง
Happy Birthday นะครับ Nine Entertain นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 12 แล้วนะก็ ขอให้เขาเรียกว่าอะไรสังคมไทยเราเนาะเติบโตคู่มากับสื่อที่ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ทำให้สังคมของเราก้าวขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ พวกเราที่ในฐานะของเด็กรุ่นใหม่นะครับนักแสดงรุ่นใหม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ทีมงานของ Nine Entertain ทุกคนนะครับให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆครับ
เก่งจ้า
ครับผมก็ขอให้ Nine Entertain นะครับมีความสุขมากๆนะครับ
น้องดัง
อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับผมขอให้พี่ๆสื่อทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขแล้วก็ทำงานอย่าง happy ครับ อยู่กับพวกเราไปนานๆครับผมขอบคุณครับ
เฟิร์สวัน
ครับผมก็ ขอให้ Nine Entertain อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
เลิศ
ครับผมก็ Happy Birthday Nine Entertain ครบรอบ 22 ปีก็ขอให้เป็น สื่อที่ดีแล้วก็อยู่คู่กับพวกเราวงการบันเทิงไปอีกนานๆนะครับ
เมื่อสักครู่ตะกี้เด็กๆได้ไป ช่วยขาย
ครับ
ตัว art toy ด้วยเนาะเป็นไงบ้าง
โอ้
สนุกมาก
เป็นไงครับพี่เก่ง
สนุกมาก
สนุกมาก
ขายได้เยอะกว่าที่คิดมาก
ใช่
เหรอ
เลยครับใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ขายได้หลายตัวเหมือนกันก็รู้สึกว่า
ครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆของ
ใช่
Nine Entertain แล้วก็แฟนๆของนุนิวแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของพวกเราด้วยที่ช่วยกันอุดหนุนเนาะแล้วก็จะได้นำเงินไปสมทบให้กับนักศึกษาแพทย์ในการที่จะนำไปต่อยอดเป็นทุนการศึกษาก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ทางนุนิวได้ทำกับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่
Nine Entertain นะครับ
เก่งมากลูก
ใช่ ครับอย่าง
อ่ะฝากผลงานแต่ละคน
ครับ
ครับ
ว่าเราจะได้เจอหน้าค่าตากันเมื่อไหร่บอกแฟนๆหน่อย
เอามัดกล้องก่อนไหม
อ่ะ
ครับก็สำหรับโทมัส-ก้องนะครับก็จะมีซีรีส์เรื่องทีมหมื่นฟ้าครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการถ่ายทำครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับทาง Twitter IG Official ครับของ Mandee Work แล้วก็ WeTV ครับผม
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ก็ เร็วๆนี้ น่าจะ
เจอกัน
ได้รับชมกันแล้ว
ได้เจอกันนะครับ
น้ำปิงเก่งน้ำปิง
ครับก็สำหรับพวกเรานะครับก็ขอฝากซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับที่มีทั้ง เก่ง-น้ำปิงแล้วก็เติ้ล-เฟิร์สวันนะครับก็พวกเราทั้ง
ครับ
4 คนรวมถึงทีมงานทุกคนตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน process ของการเตรียมงานเวิร์กช็อปแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆเก็บ process ไปเรื่อยๆก็ใกล้จะถึงโอกาสสำคัญที่พวกเราน่าจะได้ ทำอะไรสักอย่างแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามให้ดีว่า
อ่า ครับ
ภายในสิ้นปีนี้จะมีอะไรอัปเดตกันยังไงก็ขอทุกคนเอ็นดูเขมจิราต้องรอดแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตลอดทางด้วยครับ
พร้อมกูพร้อมไหม
พร้อมมากครับตอนนี้ก็
พร้อมไร่มนต์แล้วได้ไหม
อะไรนะครับ
พร้อมไร่มนต์คาถาแล้ว
พร้อมไล่หมดแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่อย่างที่น้องบอกว่าอยู่ระหว่างเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็พวกเราเต็มตัวกันหนักมากๆนะครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามผลงานของบ้านดูมันดีด้วยครับผม
นี่แล้วก็มีอะไรครับ ซีรีส์ของเรา
แล้วก็
ครับผมก็มีเขมจิราต้องรอดนะ
มินิซีรีส์
ครับ
ครับผมแล้วก็มีมินิซีรีส์ครับผมชื่อเรื่องว่า
อ่า
Secret Love นะครับผม
ครับผม
เร็วๆนี้จะได้ดู
ได้ไหมต้น
ฝากติดตาม <laughs> ผลงานกับพวกเราทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆในดูมันดี
ครับ
ครับผม
นะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะเด็กๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณครับ